กราบสวัสดีพ่อแม่พี่น้องที่เคารพรักนะครับ ที่กำลังรับชมคลิปช่องผมอยู่ในขณะนี้นะครับ ตอนนี้กำลังมุ่งหน้าไปสู่ตลาด อะไรวะ ตลาดอะไรที่มีเจ๊หอยวะ ตลาดมะลิเหรอ หรือตลาดเขาเรียกตลาดอะไรผมก็ไม่รู้จำไม่ได้มะลิแหละมั้ง โอ้ยอาซิกอยู่ข้างหน้า มีอาซิกอยู่ข้างหน้า โอ้ my god โอ้ โอ้โห แข่งกันเปล่าแข่งกันเปล่าพี่แข่งกับผมเปล่า ใส่ท่อ SC ด้วย มันเท่ดีจังเลย มาแล้วมาแล้วแข่งมาแล้ว ออกตัวก่อนได้เปรียบ อ้าว สวัสดีครับ ตอนนี้ผมก็อยู่ที่ ตลาด โอโซน
ไม่ใช่
อะไร ไอ้ยะปุติ
พี่ใครมา
เฮ้ย
ใครมา
ยิ้มก่อนยิ้มก่อน ไม่มา
จะไปหาแล้วจะไปหา
ยิ้มก่อนยิ้ม
ไปหาเปล่า ไปหาเปล่า
ครับ
จะไปหาแล้ว
เฮ้ยจ้ะ เฮ้ยจ้ะ
จะไปหาแล้ว
เฮ้ยจ้ะ
จะไปหาแล้ว
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย เฮ้ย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  เฮ้ยเฮ้ยไอ้ไป
ไปไปไปไง ไม่ไปแล้วจะไปหาแล้ว
มา จ้า ไอ้ลูกหมา อะไร ลุงพากินอะไร
โอ้ยลุงเลยครับ ตายแล้วเป็นลุงแล้วเนี่ย
ลุงพากินอะไร
ตายแล้วลุงแล้วเนี่ย
นั่นน่ะนั่นน่ะ
รู้อะไรอร่อยเขารู้โธ่
รู้เลยแม่กินบ่อยใช่ไหม แม่กินบ่อยใช่ไหม
เขารู้ว่าอะไรอร่อย ใช่ไหมครับ ผู้ร่วมกระบวนการมาทำอะไรพี่
ตัดผม
มาตัดผม
ตัดผม
ผมยาวแล้วเนี่ย
วันนี้เราสองคนจะมาตัดผมนะครับดูนะ ยาวกว่าขนหมานิดเดียว ก็ยังอยากจะตัดกับเขา
เอ้าถ้ายาวขนาดนี้ยังไม่ตัดเลย
มาตัดให้ภูติดีกว่ามั้ง
เจ้าของร้านบอกว่าคนนี้ไม่ต้องตัดใช่ไหมพ่อตัดให้
ครั้งแรกในชีวิตที่จะมาตัดร้านในตลาดแบบนี้
เอากะเพราขาหมูไหม
ไม่เอา โอ้ โอ้ ไปกลับ
อะไรเหรอ
อ๋อแม่ค้า
อะไรเหรอ
ซื้อเสื้อให้เมีย
ซื้อเสื้อให้เมียมาดูเสื้อให้เมีย
เห็นของเขากับของเมียแล้วน่าใจ อันนี้อะไรอ่ะพี่
220
220ก็ได้ป่ะ
ได้จ้า
มันแข็งแรงป่ะ
เดี๋ยวเอา
ซื้อไม้เซลฟี่ใหม่ไม่ใช่ไม้เซลฟี่ไม้อะไรวะเขาเรียกไม้จับขา GoPro มันจะได้ยาวขึ้นมันจะได้มองภาพได้กว้างขึ้นนะครับ เท่าไหร่นะพี่200ถ้วน
220
เอามา20 บาทวันนี้เรามากับป๋าใจดี และแม่บุญทุ่มของน้องภูติ อะไรที่อ้างว่าเป็นของน้องภูติเราก็จะซื้อได้ มาเดี๋ยวเรามาดูด็อกเตอร์ตัดผมดีกว่าจะออกเป็นทรงอะไร ตอนนี้ก็ตัดเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ ตอนนี้ 4 ทุ่มครึ่งแล้วนะครับก็เลยกลับบ้านละไปแล้วนะครับบ๊ายบายขอบคุณที่ติดตามและรับชมนะครับ